เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยข่าวสารมากมายเลยทีเดียว หลายต่อหลายประเด็นที่น่าติดตามนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยเวลาของเรามีประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็เลยคัดมาเลยเป็นประเด็นเด็ดๆที่จะมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับครม.ต้องบอกว่าติดตามวันต่อวันเลยคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังว่าตกลงแล้วเนี่ยจะยังไงดีกับการปรับคณะรัฐมนตรีภายหลังที่รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งก็ทำงานมานานกว่า7เดือนแล้วด้วยค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็เป็นกระแสนะครับเรื่องของการปรับเก้าอี้รัฐมนตรี ซึ่งทางนายกเองเนี่ยก็บอกว่ายังไม่มีรัฐมนตรีคนไหนเนี่ยเข้ามาถามข่าวนะครับ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวด้านนิติบัญญัติไปตามกันในเรื่องของการแสดงความเห็นกับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับของรัฐบาล ซึ่งนี่ก็เป็นที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันเหมือนกันนะครับหลายฝ่ายเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสมาชิกวุฒิสภาเอง หรือว่าพรรคการเมืองเองครับ
ค่ะก็เดี๋ยวมีมาฝากกันนะคะแต่ว่าก่อนจะไปดูเรื่องของ Digital Wallet ค่ะมาดูทางด้านของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกันก่อนมีเรื่องของการปรับครม.นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยแน่นอนว่านักข่าวก็ไปติดตามทำข่าวกันอย่างคึกคักเลยเพราะว่ามันมีกระแสคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังเรื่องของการปรับครม.โหต้องบอกว่ามีโผออกมาเรียบร้อยแล้วนะใครบ้างที่ต้องกลับสู่สภาใครบ้างที่จะได้ไปเป็นรัฐมนตรีคนใหม่นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งทางนายกเองก็เปิดเผย ภายหลังการประชุมครม.วันนี้นะคะบอกว่ามีรัฐมนตรีคนไหน หวั่นไหวกับกระแสข่าวการปรับครม.หรือไม่อันนี้นักข่าวไปถามนะคะว่ามีรัฐมนตรี คนไหนเนี่ยหวั่นไหวกับเรื่องของโผครม.ที่ออกมาหรือไม่แล้วก็มีการไปสอบถามอะไรในที่ประชุมหรือไม่ซึ่งนายกบอกว่าไม่มีเลยไม่มีใครถามอะไรพรรคร่วมก็ทำงานอย่างต่อเนื่องเหมือนกับที่สื่อเสนอข่าวไปแล้วแล้วก็บอกว่า วัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนการทำงานก็ต้องขอบคุณสื่อที่นำเสนอข่าวไปตอนนี้เนี่ยทุกท่านก็มุ่งมานะทำงานอย่างเดียว ส่วนที่พรรคพลังประชารัฐค่ะเสนอรายชื่อครม.ในโควต้าที่ว่างอยู่มีหรือไม่นายกก็บอกว่าไม่มีการพูดอะไรกันนะคะในเรื่องนี้และวันนี้เองก็ได้คุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเรื่องข้าวโพดแล้วก็อีกหลายเรื่องแต่ว่าก็ไม่เห็นจะพูดถึงเรื่องของ การเสนอรายชื่อครม.ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวนะครับก็ถามว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะนัดแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาพูดคุยหรือไม่ทางนายกก็บอกว่าถ้าเป็นการคุยก็คุยกันเป็นส่วนตัวกับบางท่านที่เกี่ยวกับเรื่องงานก็มีการทำมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับส่วนเมื่อถามว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีจะยังไปนั่งเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่หรือไม่ทางนายกเศรษฐาเนี่ยย้อนถามนะครับบอกว่าวินาทีนี้เนี่ย ผมยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เมื่อถามย้ำว่ามีโอกาสไปนั่งคุมกองทัพหรือไม่นายกก็บอกว่า ตนว่าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับจังหวะ เงื่อนไขแล้วก็เวลามากกว่าครับ
ค่ะนอกจากนี้ในส่วนของโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะยังไปไม่ถูกทางหากนายกเนี่ยไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะกลายเป็นเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือไม่อันนี้ก็เป็นคำถามจากนักข่าวนะคะนายกก็บอกว่า ขอไม่ตอบคำถามเรื่องนี้นะเพราะว่าเรื่อง ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยชัดเจนไปแล้วตั้งแต่ 10 เมษายนที่ผ่านมาที่แถลงไปแล้วนะคะส่วนส่งไม้ต่อให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่แล้วหรือไม่นั้นนายกก็ได้แต่ยิ้มค่ะแล้วก็พูดว่ายังไม่มีอะไรที่จะส่งไม้ต่อให้ใครทั้งสิ้นค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับกระแสข่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะยึดเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรคืนจากพรรคประชาชาติ นายกรัฐมนตรีระบุว่าเรื่องนี้เนี่ยตนไม่ทราบขอให้ไปถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อถามต่อนะครับว่าเหมือนว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องการยกเรื่องเพิ่มเติมจึงมีการปรับครม.นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเรื่องการทำงานกับสภาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญมาตลอดส่วนจะยกเรื่องอย่างไรหรือว่าปรับอย่างไรในบริบทปัจจุบันทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับระบบรัฐสภาอะไรที่จะทำให้สามารถขับเคลื่อนกฎหมายระบบตรวจสอบได้ก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
นายกยังพูดถึงเรื่องของทัศนคตินะคะในส่วนที่ว่าทัศนคติของนายกเนี่ยคนที่เป็นประธานสภาจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรนายกเศรษฐาก็บอกว่าตนคงจะไม่ไปก้าวล่วงและคงไม่ไปพูดอะไรที่จะไปกระทบกระเทือนกับคนที่อยู่ปัจจุบันเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของตนจากนั้นนายกก็ตัดบทนะคะด้วยการพูดขอบคุณสื่อมวลชนแล้วก็เดินออกจากจุดสัมภาษณ์ทันทีค่ะ
ครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหววันนี้ที่ ทำเนียบรัฐบาลนะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรี ต่อมามาดูทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างกับหมอชลน่านนะครับที่ก็ออกมาบอกนะครับบอกว่าไม่ได้น้อยนะถ้าหากว่ามีชื่อเนี่ยหลุดไปจากโผครม.ชุดใหม่นะครับยังทำงานให้เต็มที่ตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกระแสข่าวนะครับมีการปรับคณะรัฐมนตรีโดยระบุว่าไม่ทราบเรื่องนี้ซึ่งสำหรับตนเองเนี่ยไม่มีอะไรมากระทบต่อการทำงานแต่ในส่วนข้าราชการประจำตนเองไม่ทราบทางนี้ตนได้สั่งการมาโดยตลอดนะครับว่าห้ามใส่เกียร์ว่างนะต้องทำงานตลอดทุกคนเนี่ยต้องทำเต็มที่ด้วยพร้อมกับยืนยันนะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกนอยนะ ก็ยังทำงานตามปกติไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีหน้าที่ก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยนะครับบอกว่าอย่าไปคิดมาก
ค่ะนั่นก็เป็นหนึ่งในรัฐมนตรีที่ตามโผครม.ใหม่ออกมาก็ว่าจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วก็จะให้กลับมาทำงานเป็นในสภาแทนนะคะสำหรับคุณหมอชลน่านค่ะคราวนี้มาดูรัฐมนตรีอีกหนึ่งคนค่ะก็มีกระแสข่าวเช่นกันว่าจะถูกปรับออกจากครม.ชุดใหม่ก็คือนายเกรียงกันตินันนั่นเองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์อันนี้ตอบสั้นมากคุณณัฐเดชคุณผู้ฟัง
ครับ
นายเกรียงเนี่ยบอกว่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้แล้วก็นักข่าวก็ถามว่าประเมินหรือไม่ว่าทำไมมีชื่อตนเองเนี่ย จะถูกปรับออกจากครม.ล่ะซึ่งนายเกรียงก็บอกว่าตนก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ยังไม่เห็นข่าวส่วนคิดว่าถึงเวลาที่จะปรับครม.แล้วหรือยังนายเกรียงก็บอกว่าไม่ทราบเลย ก็เรียกว่าวันนี้นักข่าวก็น่าจะวิ่งตามรัฐมนตรีหลายท่านเพราะว่าก็มีหลายคนที่อาจจะหลุดโผ
ครับ
ในครม.ชุดใหม่แล้วก็มีหลายคนที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็มีการไปสัมภาษณ์กันนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นของฝ่ายบริหารของทางคณะรัฐมนตรีค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นครับไปติดตามกันในช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติอย่างที่บอกไว้ว่ามีการแสดงความเห็นจากทางด้านของสสพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ทางด้านของสมาชิกวุฒิสภากับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตติดตามช่วงหน้าครับ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะอย่างที่คุณณัฐเดชบอกไว้จะพามาดูความคิดความเห็นจากทางสมาชิกรัฐสภากันบ้างไม่ว่าจะเป็นสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะที่ออกมาให้ความเห็นเป็นห่วงเป็นใยกับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลค่ะเริ่มกันที่สวสมชายค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าหากรัฐบาลเนี่ยนำงบประมาณเหลือจ่ายของปี 2567 มาใช้ดำเนินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยจะต้องออกกฎหมายว่าด้วยการโอนงบประมาณนะคะ
ครับโดยความเห็นจากทางด้านของนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะครับกล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลแถลงข่าวบอกว่าสามารถดำเนินการโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในวงเงิน 5 แสนล้านบาทผ่านกระบวนการบริหารงบประมาณจาก 3 ส่วนด้วยกันก็คือเงินงบประมาณปี 67 จำนวน 175,000 ล้านบาทเงินงบประมาณปี 68 จำนวน 152,000 ล้านบาท และจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส.อีกจำนวน 172,000 ล้านบาทว่า ตนเนี่ยขอตั้งข้อสังเกตถึงแหล่งที่มาของเงินในส่วนแรกก่อนตามที่รัฐบาลอ้างว่าจะบริหารจัดการเงินปี 67 จำนวน 175,000 ล้านบาทเนี่ย โดยพิจารณาว่าจะปรับเปลี่ยนรายการใดบ้างแล้วก็จะมีการนำงบกลางมาใช้เพิ่มเติมโดยการเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ต่อคณะรัฐมนตรีและสภาผู้แทนราษฎรล่าช้าออกไปอย่างน้อย 4 เดือนทั้งที่การยกร่างกฎหมายดังกล่าวโดยกระทรวงต่างๆได้ดำเนินการผ่านสำนักงบประมาณเสร็จแล้วในรัฐบาลก่อนหน้าแม้จะมีข้ออ้างว่ารัฐบาลใหม่เพิ่งเข้ามารับหน้าที่ต้องปรับปรุงร่างกฎหมายงบประมาณปี 67 ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลนั้นที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีรัฐบาลชุดใดใช้เวลาแก้ไขร่างกฎหมายงบประมาณนานมากเท่ากับรัฐบาลชุดปัจจุบันดังนั้นตนเนี่ยจึงขอตั้งข้อสังเกตว่าการทำให้ล่าช้าออกไปแล้วก็เหลือเวลาใช้งบประมาณเพียง 5 เดือนเศษนั้นเป็นความผิดพลาดล่าช้าหรือว่าความจงใจเพื่อให้การลงทุนต่างๆหลายแสนล้านบาทในโครงการขนาดใหญ่ของรัฐในภาพรวมไม่สามารถที่จะเบิกจ่ายงบในปี 67 ได้ทันแล้วก็เพื่อที่จะนำงบประมาณเหลือจ่ายไปดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในจำนวน 175,000 ล้านบาทหรือไม่รวมทั้งยังมีคำถามด้วยนะครับว่าเป็นการกระทำโดยผิดกฎหมายเลือกตั้งที่ระบุว่าเป็นการสัญญาว่าจะให้ด้วยหรือไม่ครับ
นอกจากนี้สวสมชายยังบอกอีกนะคะว่าการดึงงบเหลือจ่ายจากงบประมาณปี 2567 มาใช้โดยจะนำเงินเนี่ยไปใช้ดำเนินโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งจากการตรวจสอบคำแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาในเรื่องของพรบงบประมาณปี 2567 นะคะ วงเงิน 3.48 ล้านล้านบาท ก็ไม่พบการตั้งโครงการนี้นะคะ โดยครม.เนี่ยถ้าจะทำโดยการโอนเงินส่วนนี้ไปใช้โดยพลการเนี่ยจะทำได้อย่างไร นอกจากนี้ค่ะการดึงงบเหลือจ่ายไปใช้เพราะว่ารู้ว่าหน่วยงานต่างๆจะใช้จ่ายงบไม่ทันเนื่องจากเหลือเวลาอย่างที่คุณณัฐเดชบอกไว้ก็คือเหลือเพียง5เดือนเศษตามที่สวสมชายบอก มันก็เลยทำให้เหลืองบประมาณเอาไว้ที่งบกลางก่อนสวสมชายก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าการจะนำงบเหลือจ่ายไปใช้รัฐบาลเนี่ยจะต้องออกเป็นกฎหมายว่าด้วยการโอนงบประมาณหรือไม่เพราะว่าหากนำไปใช้ในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต โดยไม่ออกเป็นกฎหมายโอนงบประมาณจะถูกตรวจสอบเรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนซึ่งเป็นเงื่อนไขของการใช้จ่ายงบกลางด้วยอย่างแน่นอนอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการฝากไปยังรัฐบาลนะคะว่าถ้าจะใช้จริงๆก็จะต้องมาออกเป็นกฎหมายโอนงบประมาณเพื่อให้การนำเงินงบประมาณปี 2567 ไปใช้เนี่ยใช้อย่างถูกกฎหมายแล้วก็จะได้ไม่มาตรวจสอบถูกตรวจสอบถูกดำเนินการทางคดีทางกฎหมายในภายหลังค่ะ
ครับ ต่อมานะครับมาดูความเห็นจากทางด้านของสสพรรคก้าวไกลกันบ้างกับสสจุลพงศ์ครับที่ออกมาเตือนรัฐบาลนะครับว่าให้ระวัง3ความเสี่ยงในการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็บอกว่าการใช้จ่ายเกินตัวแล้วรายได้ต่ำเนี่ยจะเสี่ยงกระทบต่อการเงินการคลังของประเทศด้วย โดยนายจุลพงศ์อยู่เกษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวเตือนไปยังรัฐบาลใน3ประเด็นด้วยกันนะครับ ในการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตบอกว่าความเสี่ยง3ความเสี่ยงเนี่ยความเสี่ยงแรกคือเรื่องของการเตรียมตัวกับวิกฤตในอนาคตเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ยเกิดวิกฤตการสู้รบไม่ว่าจะเป็นทางฝากฝั่งของยุโรปตะวันออกกลางแล้วก็อีกหลายแห่งทั่วโลก และถ้าโลกเกิดวิกฤตจากความไม่สงบขึ้นจนถึงทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในระดับโลกประเทศไทยเองก็จะประสบกับความยากลำบากในการเผชิญกับวิกฤตหากมีการใช้จ่ายเงินเกินตัวซึ่งการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตหากเศรษฐกิจของไทยไม่ได้เติบโตตามที่รัฐบาลตั้งเป้าหมายเอาไว้หรือเติบโตน้อยกว่าที่คิดเอาไว้ความเสี่ยงของไทยในการรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจโลกหรือภูมิภาคเนี่ยก็จะทำได้ยาก อย่างไรก็ตามรัฐบาล จะคาดหวังรายได้จากการเก็บภาษีเพื่อรองรับวิกฤตเศรษฐกิจในอนาคตไม่ได้เพราะหากดูตัวเลขรายได้ของประเทศจากการจัดเก็บภาษีมีรายได้จัดเก็บเพียงร้อยละ 13.7 ก็ลดลงกว่าเมื่อที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ร้อยละ 17 ของ GDP ส่วนในประเทศที่พัฒนาแล้วการเก็บภาษีเนี่ยเขาเก็บได้คุณทัดดาวครับ
ค่ะ
ได้ถึง 35% นะครับของ GDP
อืม
ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นความเสี่ยงมากขึ้นของประเทศไทยในการที่จะรับมือกับวิกฤตเศรษฐกิจในอนาคตเพราะว่าอาจจะมีการใช้จ่ายเกินตัวแล้วก็ในขณะที่รายได้เนี่ยมีเข้ามาต่ำกว่า
อืม ค่ะคราวนี้นะคะมาดูความเสี่ยงที่2ค่ะก็คือเรื่องของการขาดงบประมาณสำหรับนำไปใช้จ่ายอื่นๆของรัฐบาลไปเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็บอกนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีภาระอื่นๆอีกมาก ทั้งการช่วยเหลือยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรแล้วก็คนชนชั้นกลางคนยากจนรวมไปถึงการช่วยเหลือ SME หากไม่สามารถยกระดับเกษตรกรรวมไปถึงคนยากจนให้ขึ้นมาเป็นคนชั้นกลางได้ไทยเองก็ไม่มีทางที่จะขับเคลื่อนด้วยคนชั้นกลางเหมือนกับประเทศอื่นๆได้ แล้วก็หากไม่สามารถไปเพิ่มสัดส่วน SME ใน GDP ให้มากขึ้นไทยก็เดินหน้าต่อได้ยากดังนั้นถ้าเกิดจะแจกเงินนะคะที่มันมีเงื่อนไขว่าห้ามไม่ให้เอาเงินไปชำระหนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้ช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของหนี้สินอีกทางรัฐบาลเองก็จะต้องมีภาระในการตั้งงบประมาณส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือเกี่ยวกับหนี้สินเกษตรกรตรงนี้อีกด้วยค่ะ
ครับและส่วนความเสี่ยงประเด็นสุดท้ายที่ทางสสจุลพงศ์บอกไว้นะครับก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างที่ยังมีช่องว่างเช่นเรื่องของการจัดทำซุปเปอร์แอปที่รัฐบาลเนี่ยบอกว่าจะสร้างขึ้นใหม่ใครจะเป็นผู้จัดทำหากจะทำให้เอกชนเข้ามาทำเนี่ยมีการจัดจ้างแล้วหรือไม่อย่างไรและหากมีการจัดจ้างแล้วผ่านการประกวดราคาเมื่อไหร่อีกทั้งระบบบล็อกเชนที่อ้างว่าจะใช้นั้นไม่มีคนกลางทำให้ตรวจสอบไม่ได้ว่าใครทำอะไรนอกจากนี้ระบบที่รัฐบาลจะนำมาใช้กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะสามารถตรวจสอบได้หรือไม่ทั้งหมดนี้เนี่ยจึงเป็นความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดการคอร์รัปชันซึ่งเป็นเดิมพันที่รัฐบาลนั้นจะต้องรับผิดชอบในการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในครั้งนี้ครับ มีเสียงบางช่วงบางตอนของสสจุลพงศ์เดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ถ้าโลกเกิดวิกฤตจากความไม่สงบขึ้น จนถึงทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจในระดับโลก หรือหากเกิดภัยธรรมชาติรุนแรงในประเทศเช่นปี 2554 ขึ้นอีก ประเทศไทยจะประสบความยากลำบากในการเผชิญกับวิกฤต หากเราใช้จ่ายเกินตัว ความเสี่ยงที่ 2 คือการขาดงบประมาณสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นๆ รัฐบาลยังมีภาระอีกมากที่จะช่วยเหลือเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรและชนชั้นกลาง คนยากจน และการช่วยเหลือ SME ความเสี่ยงที่ 3 คือการทุจริตคอร์รัปชันครับ เช่น การจัดทำซุปเปอร์แอปที่รัฐบาลเพิ่งมาบอกว่าจะสร้างขึ้นใหม่นั้น ใครจะเป็นคนจัดทำครับ ความเสี่ยงการเกิดคอร์รัปชันจึงเป็นเดิมพันที่รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะคะที่ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้เสนอแนะออกไปยังฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลที่จะดำเนินโครงการนี้เพราะต้องบอกว่าเมื่อคิด ในรายละเอียดเนี่ยก็อาจจะติดใจในหลายประเด็นด้วยกันแล้วก็ผ่านการสะท้อนออกมาเป็นความคิดเห็นมีการแถลงข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะในเรื่องของ Digital Wallet ค่ะ คราวนี้ค่ะไปดูช่วงหน้ากันบ้างทุกวันพุธและพฤหัสบดีคุณณัฐเดชพาคุณผู้ฟังไปตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอมกันหน่อยค่ะวันนี้ไปดูเรื่องของการอาบน้ำผสมผงคลอรีน ทำให้ผิวขาวขึ้นใช่เรื่องจริงหรือไม่เพราะว่าถ้าใช่เรื่องจริงดิฉันจะรีบไปซื้อเลยนะคะมาติดตามในช่วงหน้าค่ะกับช่วง Check It Out ค่ะ
อาบน้ำที่ผสมผงคลอรีนทำให้ผิวขาวขึ้นใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องอาบน้ำผสมผงคลอรีนทำให้ผิวขาวขึ้นจากการเปิดเผยข้อเท็จจริงของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ การอาบน้ำผสมผงคลอรีนเป็นการใช้ผิดวัตถุประสงค์โดยผงคลอรีนเป็นสารเคมีที่ถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อโรคบนพื้นฝาผนังวัสดุอุปกรณ์หรือฆ่าเชื้อในสระว่ายน้ำจัดเป็นวัตถุอันตรายที่ทำให้ผิวหนังไหม้อย่างรุนแรงระคายเคืองดวงตาและระบบทางเดินหายใจซึ่งสารคลอรีนที่ขายในท้องตลาดมักมีความเข้มข้นสูง ดังนั้นผู้ใช้ต้องสวมถุงมือยางสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการรับสัมผัสปฏิบัติตามคำแนะนำที่ระบุฉลากอย่างเคร่งครัดทั้งวิธีการเจือจางการนำไปใช้คำเตือนและความเป็นอันตรายซึ่งจะแสดงด้วยรูปสัญลักษณ์เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างมือให้สะอาดหลังจากใช้งานเสร็จแล้วทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย โดยการใช้คลอรีนผสมน้ำเพื่อแช่หรืออาบน้ำนั้นแม้จะใช้ในปริมาณที่น้อยแต่เมื่อผิวหนังสัมผัสกับคลอรีนก็จะส่งผลให้ผิวหนังระคายเคืองได้ คลอรีนจึงถูกห้ามใช้เป็นส่วนผสมในสบู่หรือเครื่องสำอางอื่นๆอีกด้วย ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาขอสนับสนุนให้คนไทยเห็นความสำคัญกับการมีผิวสุขภาพดีมากกว่าผิวขาวโดยอย่าหลงเชื่อการโฆษณาโอ้อวดเกินจริงหรือใช้สินค้าที่มีส่วนประกอบที่อาจเป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะอาจเกิดผิวเสียถาวรหรือผิวหนังอักเสบได้ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.fda.moph.go.th
ค่ะและแน่นอนนะคะปิดท้ายรายการในช่วงนี้นะคะจะชวนแฟนๆวิทยุรัฐสภามาร่วมกิจกรรม3ทศวรรษกับวิทยุรัฐสภา30ปีพอดิบพอดีเลยนะคะจะมีการจัดงานขึ้นศุกร์หน้าค่ะ26เมษายนนี้ที่อาคารรัฐสภาและอาคารสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะก็สามารถพบกับกิจกรรมแฟนมิทติ้งพูดคุยกับผู้ฟังพบปะกับผู้จัด พบปะกับพวกเราได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมพาไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์รัฐสภา
ครับ อืม
รวมไปถึงมาดูอาคารรัฐสภากันหน่อยค่ะว่า มีตรงไหนส่วนไหนเป็นยังไงบ้างหลายคนอาจจะเคยเห็นแค่ตามสื่อนะคุณณัฐเดช
ครับ หลายคนเนี่ยเคยฟังแค่ทางวิทยุนะครับก็
ค่ะ
ยังไม่ได้เห็นว่าห้องที่เรานั่งจัดรายการกันเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
หน้าตาของพิธีกรคุณทัดดาวคุณอรพันธ์
ค่ะ
ตลอดจนคุณณัฐเดชเองเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะได้มาพบกันในวันที่26นี้ครับ
ทวนขนาดไหน ค่ะ ค่ะซึ่งใครสนใจก็สามารถร่วมงานได้นะคะโดยลงทะเบียนเข้างานได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0658762832 ก็ลงทะเบียนได้ยาวๆเลยถึง 19 เมษายนนี้หรือว่าจะคลิกลงทะเบียนออนไลน์ทางเพจ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานะคะสามารถไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะก็อย่าลืมนะคะใครว่างๆก็เชิญชวนมา กับ 30 ปีวิทยุรัฐสภาค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพวกเรา2คนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ